พวกเจ้าตามข้ามา ที่นี่ยังไงล่ะ พวกเรามาถึงแล้ว ทำไมวังเหวินหยวนถึงมีสภาพเป็นแบบนี้กัน เหมือนกับถูกปล่อยไว้มาหลายปีแล้วอย่างนั้นแหละ พวกเจ้าเป็นศิษย์รุ่นแรกในหลายสิบปีที่เข้ามาเลย ข้าดีใจมากที่พวกเจ้าเข้ามา เพราะว่าข้าจะให้พวกเจ้าเป็นคนพัฒนาวังเหวินหยวนต่อในอนาคต และงานแรกที่พวกเจ้าต้องทำก็คือ การทำความสะอาด วันถัดมา วังเหวินหยวนนี่ใหญ่มากจริงๆ ใช้เวลาตั้งนานกว่าจะทำความสะอาดเสร็จ ถูกต้องนี่มันเหนื่อยมากจริงๆ อย่าลืมทำความสะอาดทั้งภายนอกและภายในด้วยล่ะ ข้าจะออกไปทำธุระบางอย่างก่อน อาจจะใช้เวลาสักครึ่งเดือนแล้วข้าจะกลับมา ข้ามีคำถาม พูดมาสิ ถ้าท่านไม่อยู่แล้วใครจะเป็นคนสอนพวกเรากัน พวกเจ้าก็ศึกษาด้วยตัวเองไปก่อน ให้ศึกษาด้วยตัวเองก่อนงั้นหรอ ถูกต้อง ข้าจะให้พวกเจ้าศึกษาด้วยตัวเอง ข้าเชื่อว่าทุกคนในวังเหวินหยวนแห่งนี้มีความสามารถมากพอ ครั้งนี้ข้าจะออกไปแล้วจริงๆ ข้าจะหาคนมาสอนให้พวกเจ้าแต่มันยากมาก ดังนั้นพวกเจ้าก็ศึกษาด้วยตัวเองไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อน ข้ามีคำถาม พูดมาสิ ข้าหิวแล้วพวกเราสามารถไปหาร้านอาหารที่ไหนได้บ้าง พวกเจ้าสามารถทำอาหารกินเองได้ แน่นอนข้าทำอาหารได้ แต่ว่าข้าต้องการเงินในการซื้อของนะสิ งั้นใช้เงินของพวกเจ้าไปก่อนแล้วกัน ข้าไปละพวกเจ้าเองก็อย่าขี้เกียจฝึกฝนซะละ ข้ารู้สึกเหมือนพวกเราจะโดนกับดักของนางแล้วละ ถ้าข้ารู้อย่างนี้ข้าคงไม่กล้าเข้ามาในวังเหวินหยวนหรอก ตอนนี้พวกเราจะเอายังไงกันต่อดี พวกเราควรมาคิดเรื่องอาหารกับเสื้อผ้าก่อน ไม่งั้นพวกเราจะฝึกฝนได้ยังไงกัน ข้ามีหินเทียนหยวนอยู่ไม่กี่ก้อน นำมันไปแลกอาหารก่อนดีกว่า หาทำไมมันถึงไม่ออกมากันล่ะ เดี๋ยวก่อน ทำไมในแหวนเก็บของของข้าถึงว่างเปล่าแบบนี้กัน ออกมา เจ้าอย่าบอกนะว่าเจ้ากินหินเทียนหยวนของข้าไปหมดแล้วนะ กินสิ อะไรนะ เจ้ากินมันทั้งหมดเลยเหรอ ข้าใช้มันไปแล้วก็จริง แต่ว่ามันยังเหลืออยู่อีกครั้งครึ่งหนึ่งเลยนะ จะเอะอะไปทำไมกัน ข้าก็แค่กินไปนิดเดียวเอง นี่ไง เจ้ามาเห็นหรือไงกันว่าเท้าของข้ามีการพัฒนาขึ้นแล้วนะ ตอนนี้ข้าคงทำอะไรไม่ได้แล้วละ ข้ามีลูกพี่ลูกน้องอยู่ที่นี่ เขาอยู่ในตระกูลขุนนางในเมืองหลวง เดี๋ยวข้าจะลองไปยืมเงินเขาดูก่อน ไป ข้าจะพาเจ้าไปหาลูกพี่ลูกน้องของเจ้าเอง ตอนนี้ข้ากำลังหิว ท่านประมุขพวกเขาออกไปแล้ว ตอนนี้หลี่ซ่งเทียนและเพื่อนของเขาออกไปข้างนอกแล้ว ข้าจะให้ศิษย์จากวังหวู่ฝาและวังหวู่หยวน ไปลงโทษพวกเขาเองขอรับ คงมีแค่ทางนี้ทางเดียวสินะ เปลวไฟในวังเหวินหยวนจะไม่มีวันลุกโชนขึ้นมาอีกครั้ง ลูกพี่ลูกน้องของเจ้าชื่ออะไร แล้วเขาอาศัยอยู่ที่ไหนกันหรอ ข้ารู้จักแต่ชื่อของเขา ชื่อของเขาคือชูเทียนไข แต่ว่าข้าไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยสักครั้งและไม่รู้ด้วยว่าเขาอาศัยอยู่ที่ไหน ข้ารู้สึกเหมือนมีคนกำลังมองเราอยู่เลยนะ ข้าไปหาข้อมูลมาแล้ว เจ้าเด็กที่เคยอยู่ใกล้กับยูเหมยเหลินมีชื่อว่าหลี่ซ่งเทียน และเขาไม่มีภูมิหลัง วันก่อนเขาสามารถผ่านการทดสอบของสำนักตงเทียนได้ และได้เข้าร่วมกับวังเหวินหยวน ที่ยูเหมยเหลินอาศัยอยู่ การเข้าร่วมกับวังเหวินหยวนหมายถึงการล่วงละเมิดผู้พิพากษา และวังหวู่ฝา ข้าว่าเจ้าเด็กนี่คงอยู่ได้ไม่นานแน่นอน ยังไงซะยูเหมยเหลินก็เป็นผู้หญิงที่ข้าคนนี้ต้องการ และข้าก็ไม่เคยอยู่ใกล้ผู้หญิงคนอื่นมาก่อนเลยด้วย ข้าคงต้องไปสอนบทเรียนให้เจ้าเด็กนั่นแล้วละ พวกเจ้าหยุดซะ ถ้าเป็นใครงั้นหรอ จัดการพวกเขาซะ นี่มันสถานการณ์แบบไหนกันแน่ คนพวกนี้เป็นใครกัน ระวังหมัดข้าให้ดีล่ะ ถอยไปซะไม่งั้นข้าสังหารเจ้าแน่ พูดอะไรของเจ้ากัน เฮ้อกล้าทำร้ายข้างั้นเหรอ เจ้าได้ตายจริงๆแน่ เฟิงเช่วอยู่ได้แล้ว พวกเราจะต้องไปแล้วนะ ตระกูลของข้านะอยู่ในเมืองหลวงของจักรวรรดินี้ และยังเป็นตระกูลขุนนาง ข้าชูเทียนไขจะไม่ลืมแค้นครั้งนี้แน่นอน เขาบอกว่าเขาชื่ออะไรนะ ซูเทียนไข แล้วลูกพี่ลูกน้องของเจ้าชื่ออะไร ซูเทียนไข เจ้าคิดจะทำอะไรอีก ข้าขอโทษ เฟิงเช่วเจ้ากล้าทำร้ายข้างั้นเหรอ ดูเหมือนเจ้าจะกล้าขึ้นมากเลยสินะ เฮ้อ คิดจะมายืมเงินข้างั้นเหรอ ไม่มีวันซะหรอก เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ เจ้ารอก่อนเถอะ นี่มันเป็นความบังเอิญแบบไหนกันเนี่ย ซาลาเปาร้อนๆ ไม่ใช่แค่ไม่มีเงิน แต่ตอนนี้พวกเรายังไปทำร้ายลูกพี่ลูกน้องของเจ้าอีก พวกเราจะทำยังไงกันต่อดีล่ะทีนี้ ไม่ พวกเราแค่ไปคว้ามาบางอย่าง ดูซิว่าข้าเคยทำอะไรมาก่อน ข้าเคยทำมันมาแล้วละ พวกเขาอยู่ตรงนั้น ในที่สุดก็เจอสักที อย่าปล่อยให้พวกมันหนีรอดไปได้เด็ดขาด